อันนี้คือเจ้าสิถอดปลั๊กแม่นบ่นี่ โอ้แน่นอนเถอะวะเอาดีๆเด้อไฟดูดข่อยบ่เฮ็ดเอานำเด้โอ้คืออยู่เว้ยคือมืออาชีพอยู่เว้ยอ่ะหมุนไปหมุนไปแน่นอนแน่นอนไป
ตกโปกหมื่นกว่าบาท
โอ้ยข่อยบ่ข่อยบ่หารนำข่อยบ่หารนำเด้อหมื่นกว่าบาทน่ะโอ้ยเฮ็ดงานเบิดเดือนจ่ายไฟตัวเดียว
น้อยๆนี่น้อยๆเท่านี้หมื่นกว่าบาทเนาะโอ้ย
ว้ายเจ้าบ่ได้กินข้าวอีกสองเดือนพุ่นเดะน่ะจ่ายใส่เบิ่งดูเปิดได้
โอ้ยก็บ่ได้เสียบเนาะ
บ่เสียบมันก็บ่ติดแหล้วแบตบ่มีเดะใส่เฮ็ดให้เบิ่งดูเปิดแล้วไปมือคือสั่นแท้เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้โอ้ยหูบักใหญ่นี่ก็เสียบบ่เข้า
โอ้ย โอ้ยบ่ได้เสียบโดนเลย
ใส่เบิ่งน่ะปลั๊กเสียบอยู่นั่นปลั๊กเสียบอยู่เอาเปิดบัดโอ้คืออยู่เว้ยหัวหน้าจับซ้ายจับขวาพลิกคืออยู่ว่ะคือยังมืออาชีพอยู่ว่ะพู้นเสียงกดดังแต๊บโลดเสียงออกบ่ล่ะเสียงสีใดนี่อืมใส่สีแดงดูอันนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอฟเฟกต์บ่เจ้าไว้ยามมันถ่ายอยู่ห้องเฮ็ดอั่นฝนตกแหมฟ้าเหลี่ยมแมบๆๆๆโอ้คืออยู่เว้ยเจ้าเจ้าส่องเข้าผนังแหมพี่มันจั่งสิเห็นแสงมันจั่งซี้เออนั่นล่ะจั่งสิรู้ตั่วใส่เฮ็ดเป็นสีไปดูบัดโอ้ดีคักเดะเนาะแบบนี้เนาะเอาไปไต่อั่นเขียดเป็นได้บ่ไฟนี่วะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะเขียดคือสิไปบ่เป็นเนาะแสงมันแรงเนาะใส่กดสีกดได้
โอ้ย พวกเขียดพวกปลามันมักตั่ว
แม่นบ่
มาเฮ็ดให้หน้าตามันหล่อขึ้น
บู๊ยคักขนาดเลย
โอ้ยดีตั่ว
ปลานี่ยิ้มเปื่อยๆได้แม่นบ่
มันได้ใช้ของแพงเนาะ
โอ้ยคักแล้วเว้ยตัวเท่าใดก่อ <laughs> นู่นน่ะไฟอันนี้จักจักบาทก่อ
ได้บ่
ไฟจักบาทก่อนี่ไฟจักบาทเจ้าเดี๋ยวหาหยังเดี๋ยวนี้
หาราคา
โอ้ย
อิหยังวะ
คือสิลงทุนคักแท้วะกบเขียดแถวบ้านเจ้าแสดงว่าบ่ธรรมดาเดะใช้ไฟตัวละหมื่นไปหาไต่นี่เอาสรุปไฟนี่คือใช้ดีเนาะแม่นบ่ใช้แต่งหน้าได้เนาะโอ้เข้าท่าอยู่เด้อครับไฟแต่งหน้าเด้อพี่น้องนี่เด้อผู้ใดอยากได้ไฟแต่งหน้านี่มาเบิ่งนี่นำพ่อใหญ่ไหมนี่พู้นแจ้งจ่างป่างอยู่พี่น้องโอ้ยมีหลายสีเด้ปรับสีได้นำสีแดงสีเขียวสีฟ้ามีเบิดสีชมพู
ปรับหม้องใดวะ
เฮ็ดกระพริบกระพบได้เบิดเนี่ยไฟงามๆเลยเนี่ยตัวน้อยๆนี่ครับตัวน้อยๆนี่ใส่กระเป๋าส่งไปโลดหาส่องเบิ่งผู้สาวก็ได้อ่าส่ำนี้แหละครับส่ำนี้แหละครับ